สวัสดีครับ เรามาเริ่มกันที่การใช้คำสั่ง command line นะครับ เบื้องต้นซะก่อนยังไม่ต้องถึง Java โอเค ที่สำคัญสำคัญในการใช้คำสั่ง command line นะครับ สมมติว่าเรากด start นะครับ พิมพ์ cmd ตรงนี้นะครับ มันจะปรากฏขึ้นมาแบบนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าเริ่มต้นเราจะอยู่ที่หน้า drive C user นะครับ หรือหน้าต่างๆ วิธี ซึ่งตรงนี้ เราจะยังไม่สามารถที่จะ เข้าหาในส่วนของไฟล์ Java ได้นะครับ เราต้องเปลี่ยนโฟลเดอร์ของมันก่อน วิธีการเปลี่ยนโฟลเดอร์นะครับ สมมติว่าเราจะ ขยับ ไปอยู่ที่ drive C เฉยๆ ไม่ต้องมี user กับ ชื่อคอมพิวเตอร์นะครับ เราก็ต้องพิมพ์ cd นะครับ เว้นวรรค slash แบบนี้นะครับ เลยนะครับ จะเห็นว่ามันกลับไปอยู่ที่ไดรฟ์ C เห็นไหมฮะ แล้วพออยู่ที่ไดรฟ์ C นะครับ ให้เราถ้าหากว่าเราพิมพ์ dir แล้วกด enter มันจะบอกว่า ในนี้มีไฟล์หรือโฟลเดอร์อะไรบ้างนะครับ มี Program Files มี user มี Windows คุณจะเห็นว่ามี user อยู่ ซึ่งเมื่อกี้เราถอยกลับมาใช่ไหม ถ้าเราพิมพ์ cd แล้วก็ user นะครับ มันจะขยับไป 1 อันนะครับ cd นี่คือเป็นคำสั่งที่จะเปลี่ยน change directory นะครับ คือจะเปลี่ยน directory ไปในตำแหน่งที่เราต้องการ สมมติว่าเราเป็น cd แล้วก็จุดๆนะครับ มันจะถอยหลังกลับ 1 ช่องนะครับ แต่ถ้าเราไป หรือถ้าเราจะ เปลี่ยนตำแหน่งเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่น ผมมีไฟล์ Java ตรงนี้นะครับ มีโฟลเดอร์ Java อยู่ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็คลิก นะครับ คลิกมาตรงที่รูปโฟลเดอร์ มันจะได้ตำแหน่งนี้มาผม copy ทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นผมพิมพ์ cd แล้วก็ ขออภัยนะครับ เราจะต้อง paste ข้อซึ่ง paste ต้องกดตรงปุ่มนี้นะฮะ ปุ่มด้านบนซ้ายบนเนี่ย แล้วก็ edit path มันก็จะได้ directory ที่เรา copy มาจากตัวเนี้ยมา โอเค อย่างนี้ที่เรากด enter มันจะเปลี่ยนตำแหน่งไปตามที่เรา copy ได้นะครับ ที่เรา copy มาเห็นไหมฮะ มาอยู่ที่ Java แล้ว นี่คือการใช้คำสั่ง cd นะครับ ถ้าหากว่าเราพิมพ์ dir สมมติผมพิมพ์ตัวใหญ่ทั้งหมดจะได้ไหม ได้นะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ไม่มีผลกับ command line คุณจะเห็นว่านี่นะครับ ภายในโฟลเดอร์มันจะมีโฟลเดอร์ hello อยู่ shortcut จะอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้คือ shortcut อันนี้คือโฟลเดอร์ hello นะครับ ส่วน 2 อันนี้คือหมายความว่าเป็นโฟลเดอร์ของตัวเองกับโฟลเดอร์ที่ย้อนหลังไป 1 อัน จุดๆมันก็สามารถใช้ได้ โอเค ตรงนี้คือถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ในโฟลเดอร์เราบ้างเราก็พิมพ์คำสั่ง dir นะครับ ซึ่งแปลว่า directory มันจะบอกว่า ใน directory ปัจจุบันเนี้ยมันมีโฟลเดอร์อะไรบ้าง โอเค ได้คำสั่งของ cd กับ dir แล้วนะครับ ต่อไป คำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งอันนี้คุณจะเห็นว่า ตอนนี้มันพิมพ์มายาวมาก อีกคำสั่งหนึ่งที่เราต้องการคือเคลียร์หน้าจอนะครับ คำสั่งง่ายๆคือ cls ย่อมาจาก clear screen นะครับ กด enter หายหมดนะครับ จำไว้นะฮะ cls จะ clear screen ออกไป โอเค นี่เป็นคำสั่งในส่วนที่แบบจำเป็นนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราจะ compile หรือใช้ Java เนี่ย ไฟล์ Java เนี่ย มันก็จะมีคำสั่งเฉพาะอีกคำสั่งอื่นด้วย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงกันนะครับ ในวิดีโอถัดไป